มาดูมีฐานะเป็นกระทรวง มีฐานะเป็นกระทรวง ต่อไปครับ ต่อไป กระทรวงเลย แล้วต่อไปก็คือทบวง ดอกจันสี่สิบแปดล้านดอกตรงทบวงครับตรงทบวง ข้อสอบชอบถามว่า ชอบถามว่าทบวงในประเทศไทยมีสองประมีกี่ประเภทแบบแรกเลยมีกี่ประเภท ต้องตอบนะครับทบวงในประเทศไทยมีสองประเภทครับแต่ปัจจุบันทบวงไม่มีแล้วนะแต่ยังเขียนอยู่ในกฎหมายทบวงในประเทศไทยมีทั้งหมดสองประเภท คือมีทบวงสังกัดกับทบวงเทียบเท่าเอาอย่างนี้แล้วกัน มีทบวงสังกัดกับทบวงเทียบอะไรแล้วเทียบเท่า สังกัด สังกัดแสดงว่าต้องมีต้นสังกัดใช่ไหม ต้นสังกัดดูในชีตครับ ต้นสังกัดมีได้สองแบบก็คือ ต้นสังกัดคือวงเล็บหนึ่งตัวบนกับวงเล็บสองตัวบนพูดเป็นภาษาก็คือทบวงสังกัดสำนักนายกกับทบวงสังกัดแล้วแล้วกระทรวงทบวงสังกัดกระทรวงเขาเรียกว่าทบวงมีสังกัด ก็คือวงเล็บสามคือทบวงสังกัดหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง กับอีกแบบหนึ่งทบวงมีเขียนไว้ตรงวงเล็บสอง ในชีต คือทบวงประเภทเทียบเท่า ทบวงประเภทเทียบอะไรแล้วเทียบเท่าเทียบเท่าหมายเลขสองเลยคือเทียบเท่ากระทรวงเห็นที่ชีตไหมครับงั้นเวลาไปเช็คข้อสอบถามว่าทบวงในประเทศไทยมีกี่ประเภทตอบว่าทบวงในประเทศไทยมีสองประเภทมีสังกัดกับมีประเภทเทียบเท่า ถ้าสังกัดคือสังกัดสำนักนายกกับสังกัดกระทรวง แต่ถ้าเทียบเท่าคือเทียบเท่ากระทรวงเลย ไม่มีเทียบเท่าสำนักนายกเทียบเท่าการเลยแล้วกระทรวงเลยนะครับกระทรวงเลยถึงแม้สำนักนายกจะเป็นกระทรวงก็คือไปเทียบเท่าสำนักนายกได้เลยแต่ไม่มีหรอกแบบนี้ที่เทียบเท่าสำนักนายกได้โอเคนะครับ